ตัดได้เลยครับ
มาค่ะลูกค้า เราจะมารีวิว ชุดว่ายน้ำ ทูพีซ
มา ผสม
ผสมอ๋ออันนี้ผสมค่ะลูกค้าขออภัยค่ะ
วันพีกับทูพีผสมอ่าผสม
เป็นผสมนะคะ ผสม ป้าย เอส ดี มะพร้าวค่ะลูกค้า
นิ้วเธอไปนู่นเธอไปนู่น
โอ้ ประกอบร่าง
อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้ผักคุม
เอสดี มะพร้าวค่ะ
ผักคุม
เฮ้ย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 มันจะมันจะ
ไอ
มาค่ะลูกค้า งานแซบงานปังงานปัวนะคะ summer เวอร์นะคะ ลูกค้าเราจะต้องมาเปิดกันแล้วล่ะ
อันนี้
พี่แยกกางเกงกับเสื้อก็ได้ มันจะได้ง่ายจับหัว นี่ค่ะลูกค้า
นี่อ่ะ
แซ่บมากเนี่ย
ใส่ปุ๊บ
adapt ง่ายๆเลย
อ่าโยนไปอันไหนอันไหนเก็บไว้ถ่ายรูป
ไม่อันนี้กางเกง
อันไหนเก็บถ่ายรูปก็โยนไป ไป
ไม่เป็นไรหนูคัดอีกทีก็ได้ พี่โยนเสื้อของหนูก่อน ถ้ามีเสื้อ นี่ค่ะลูกค้า ถ้ามันเป็นคู่ก็จับไปเลย
นี่ สวยมากโอ้ยเอวยังตึงอ่ะครับดูดิเอวไอเอว
นี่แม่ เอวอย่างตึง
ยาง
<laughs> เอวอย่างตึง
ยางยังตึงอ่ะ
ลูกค้า ดูสิ
สวยมาก
วันพงวันพีชมีหมดนะคะ ลูกค้า
อุ้ย
เนี่ย งานน่ารักน่ารักลูกค้า
มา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 จัดอ่าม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 าเดี๋ยวฉันเกงอยู่นี่
เออ ตัวสับอะตัวมัมตัวสับอะแม่
อุ้ย เบอร์หนึ่งด้วยนะจ๊ะดู
มือหนึ่งด้วยนะคะ ลูกค้า ก็คือบอกเลยว่าเปิดไปคุ้มเวอร์ มันเลิศมันปังนะคะ
แม่สวยสาว
ลูกค้า
รถกำลังจะออกแล้วนะจ๊ะรีบ F ได้เลย
รีบ F กันได้เลยนะคะ ลูกค้ามีแบบ
อันนี้ผสมนะจ๊ะ
สวยๆทั้งนั้นค่ะ ลูกค้ามีทั้ง
มี one piece two piece
วันพีซแล้วก็ two piece นะคะลูกค้า
โอเค ลูกค้าไปจับเสร็จเองได้
เป็นปลามูก็ได้นะคะ ลูกค้าปลามู
นี่
เนี่ยอ้าวอันนั้นเป็นวันพีซ
นี่ one piece one piece
ด้วย ป่ะ อ่านี่ก็วันพีซลูกค้าลายสวยมากบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ใช่เลย ไม่ผิดหวังจ้า
ไม่ได้ยินหรอ
กลิ่นหอมอ่ะ ไม่ได้ดมนะ
เมื่อกี้เปิดยัง
อุ้ยสวย
หนูเปิดแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่โต้งลองเสียบหน่อย
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปนึงมีตัวหนึ่งอยู่ไหนวะตัวนี้นี่นี่เสื้อดาว
กับตัวไหน
อ่าไม่ใช่จับใส่อย่างนี้ก็ได้เย
อ๋อ
้
พี่อ้อดีจ้า
อืม
สวัสดีครับพี่อ้อ
ลูกค้าสวยเลย โคตรถึงโคตรจึ้ง
เอออย่างนั้นอ่ะ จริงๆเราก็ต้องถอดหมดเลยแล้วก็โชว์แบบ
ไม่
โชว์ไม่ใช่เหรอไม่ได้เหรอไม่ได้
ทีนี้โดนเลยทั้งเพจ ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ นี่ลูกค้า วันพีชจ้ะงานแซบงานปัวงานปังนะคะ
อ่า
ตัวมัมตัวแม่ตัวเบบีก็คืออยู่ด้วยกันหมดแล้วค่ะในรูปนี้นะคะ ลูกค้าจากราคาปกติ หนึ่งพัน
แปดร้อย
แปดร้อย บาทค่ะ ลูกค้าลดไปอีก สองร้อย บาทเลยดูดิ
เหลือสองพันหก
เซ็กซี่
เอ้ย
หนึ่ง
เวอร์
พันหก
พันหกร้อยครับลูกรีวิว
พันหก สองพันหก <laughs> ปกติขายราคาพันแปดค่ะ ลูกค้าแต่ลูกรีวิวเหลือ สองพันหกงงไหม งงไหมล่ะ ไม่งงจะงงมาก
อย่าไปอย่าไปซื้อที่อื่นในที่อื่นขายแพง
ใช่ เพราะว่าจริงๆเราขายกันแค่พันแปดค่ะลูกค้า ลูกรีวิวสองพันหก
ใช่ไม่ใช่เล่นมุกเมื่อกี้เล่นมุกไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ เฮ้ย
แม่งานสวยงานปังนะคะบอกเลยว่าสวยมาก
ไอ้นี่ไปนู้นเลย จะไปขับหูนี่
มีแบบ
หูนี่
หลากหลายประเภทเลยค่ะลูกค้า
ไอ้ใส่หุ่นนี่
ไม่ว่าจะเป็น one piece two piece คือมีหมดเลยสวยมาก
หุ่นเล็กไม่ใช่
เอาไปแบบ
เนี่ยนะ
ทำราคากันจึ้งๆ บอกเลยว่าแม่ควรซื้อนะ เพราะว่าสงกรานต์ใกล้จะถึงใช่ไหม แล้วก็แบบ มันต้องมีอ่ะลูกค้ายังไงคนก็เอาไปใส่แน่นอน
ไอ้หุ่นเนี่ย
ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบมันจะไปไม่ได้แล้วแบบ ไทยประเทศไทยนี่คือร้อนทุกฤดูกาลเนาะลูกค้าเล่นน้ำได้หมดเลย อันนี้เป็น one piece two piece รวมกันผสมกันนะคะ
ใช่ปะ
ลูกค้างานน่ารักงานสวยนะคะ ลูกค้างานแซ่บก็มีมีทั้งหมดเลย
ไม่โอ้โหไม่พักเคยใส่นั่นน่ะ
หนูจะแยกให้ดูแล้วเดี๋ยวเราอัพ ถ่ายรูปกันให้ดูพรุ่งนี้เนาะลูกค้า แต่ว่าถ้าลูกค้าที่ F ในไลฟ์ก่อนนะคะ อยากได้ F ก่อนก็ได้ก่อนเลยนะแม่ เอาพี่ยนต์อันนี้ฝั่งนี้เหรอ นี่ค่ะ สวยไหม
โอ้หา หากางเกงใส่หน่อย
เออนี่ไง
เซนเซอร์
ไม่ใช่อันนี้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 มันกว่า
เออเอาแบบมัดก็ได้ เอาแบบมัดอะมันมีแบบมัดไหม
อุ้ยสวยมาก
เนี่ยตัวเนี้ย
เออเอาแบบมัดอะ
เลยจ้ะ
อันนี้ อันนี้บราเปล่า
เฮ้ยนี่เป็นชุดเหรอเฮ้ยนี่สวย
อันนี้บรา
อันนี้สวยนี่สวย
อันนี้บราอันนี้บรา
เป็นชุดนี่สวยมากเอ็ดดีนะครับไปเอ็ดดี
ต้องหาที่มันพอดี ได้อะไรอะเอาอะไรไปก่อน นี่ลูกค้างานแซ่บๆนะคะ ลูกค้าตัวแบบ ใส่แล้วเจิ้งใส่แล้วถึงนะคะ ลูกค้าบิกินงบิกินี่มีหมดเลยจ้ะแม่
ไป
ตัวเนี้ย
ไปอันนี้สวยไปใส่หุ่นใหญ่ ใส่อวบเราใส่ไปเลย ใส่ลูก ใส่เยอะๆเอามาเลย
ประมาณกี่ตัวนะคะพี่พัก
ไม่รู้อะแต่เยอะ
<laughs> เยอะมาก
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 เยอะมากแม่ดูกันเองนะ
สี่ห้าร้อยอะ สี่ห้าร้อยชุดอะ
อ้าวกลับด้าน
สวยมากนี่ลูกค้า อันไหนที่เธอขัดเอาไปขัดขัดไม่ได้ขัดเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไอ้นี่ไปเลย
โยนไปเลย
เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออ
น้องเซ็กซี่มากเออพี่ถือฝั่งนี้หนูจะถือฝั่งนี้จะได้แน่นๆนี่ค่ะลูกค้างานปางานตัวนะคะ บอกเลยว่าตัวมัมตัวแม่นะคะ กับซัมเมอร์นี้ต้องเอาไปขายค่ะลูกค้า
อ๋อ
งานแบบฝงฝ่อน่ารักแบลกรุบมีหมดเลยนะคะ อยู่ในรูปนี้นะคะ ลูกค้าราคา หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ
เออสวย
ดูดิลูกค้าผีเสื้อ
เก่งอ่ะ
ใส่แล้ว
นั่นน่ะ
อันนี้คือผีเสื้อค่ะ
กูกูพี่อุตส่าห์วางตรงกลางให้ลูกค้าเห็นมั่งเฮ้ย ยืนตรงข้างๆก็ได้พี่โอ้ไม่กัดหรอก
<laughs>
ให้ลูกค้าเห็นทรงมั่ง
นี่ยืนข้างสาว
เอออยู่นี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 ่ อันนี้ใส่ได้ปะ
<laughs> ยืนข้างสาวอะเธอ
ไม่ได้วะ
สวยมาก
อ๋ออันนี้เสื้อ
คลาคลาไซส์กันด้วยนะคะลูกค้า
ผีก็นี่ว่างเกง
สำหรับวันพีซทูพีซ
เป็นเสื้อนี่เออ
อ่าน่ารักเนี่ยน่ะใส่คู่กันได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่พี่พาเอาเสื้อมาถึงหนูหน่อย
นี่เหรอเนี่ย
ใช่นี่ลูกค้าเซ็กซี่ป่ะ
เซ็กซี่
ไปไปกันต่อค่ะ
ไม่รอแล้วเยอะ
อันนี้ลายจุดสีน้ำตาลลูกค้างานน่ารักนะคะแบบคละคละกันไปมีแซบ
สวยมากเอวยังยืดเลยจ้า
มีตัวมัมตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยอุ้ยอันนี้สวยอะลูกค้ามันเซ็กซี่มากเลยนะแบบเนี้ยแบบมันเข้าตัว
นี่อันนี้คลองคอนะ
วันนี้หนูใส่สีดำอาจจะแบบไม่เห็นชัดเนาะ
เออนี่สวยนะเนี่ย
แต่สวยมาก
เฮ้ย มาอีกแล้ววันตา แมทใส่แมทไป
แว่นตาแว่นตามาอีกแล้วเหรอแว่นตาเรียกเสียเลย
เหมือนปลาหมึกเลยอะ
นี่ค่ะ
หนวดปลาหมึก
เป็นแบบเกาะอกลูกค้า
อะไรวะเนี่ย ใส่อ๋อ
อันนี้เป็นอ่าอ๋อเป็นอย่างนี้ค่ะพี่เป็นโบว์ข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
ลูกเลงเยอะนะ
สวยนะลูกค้ามีมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีหลายแบบเนาะกางเกงด้วย
เฮ้ย
two piece one piece มีรวมๆกันทั้งหมดเลยค่ะลูกค้า
เจอแล้วเจอเสือดาวแล้วไปถอด เสือดาวก่อน
ราคากันนะคะแต่บอกเลยว่างานสวยมากค่ะลูกค้า
เจอเสือดาวแล้วเนาะ
งานแซบงานปรัวนะจ๊ะลูกค้ารับไปหนึ่งลูกแล้วก็ มีหลากหลายประเภทในงานแบบร้านเดียวเลย
นี่ ชุดเขาอ่ะมี
กรามู ลูกค้าแซบหรือจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยอะแดปได้หมดเลยนะลูกค้าไปจับเซตเอาเนาะดูดิ
เออสวย อืม
หลากหลายงานนะคะลูกค้า
ถอยมาไกลๆ ถอยมานิดนึงก็ได้
นี่จ้า
ดู
เป็นแบบ
นี่เสื้อ
รายราย ป้ายก็คือไปลุ้นกันเอาได้เลยลูกค้า
เออเสื้อดาวอ่ะ เสื้อดาวของพี่
เสือดาว
เสื้อดาว
เสือดาวของพี่ เออ เสือดาวของพี่
มีเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาจะลองให้ดูนะคะรอไซส์ก่อน
เนี่ย ไอ้นี่ใส่อันนี้ได้ป่ะเนี่ย
รอ รอไซส์ที่จริงใจ นี่ไงนี่ก็ได้ไม่หัวใส่อันนี้ใหญ่
กางเกงในไอ้ นี่หน่อยโปเกิน
โปเกิน
ได้
มีแบบเยอะมากลูกค้าไม่ว่าจะเป็นบนล่าง
แบรนด์ก็มีนะแต่เราอ่านไม่ออกนะจ๊ะ
หรือว่าใช่ค่ะลูกค้าชีองชีอินอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะ
ไปมาก
คลาคลากันไป เนี่ย
อะไร
ลูกค้า สวยนะ
ฮัลโหล
เอาไปแบบ อันนี้มันคือเสื้อแบบนี้
มันมันคือมันคือเสื้อ
มีกางเกงขาจ้ำไหมคะ
อ๋อมีครับผม
คาจำเหรอ
ยังไม่มี
<laughs> กางเกงอะไร
ขาจำขาจำไม่มี
คาจำเหรอ
ขาจำไม่มีหมดแล้วจ้า
เออคาจำไม่มีหรอก หมดแล้วจ้ะลูกค้า ช่วยด้วยมันเป็นแบบนี้ลูกค้า แล้วก็ผูกคอ เฮ้ยแปลกๆว่ะ
นี่ แต่พวกพี่อย่าช้าเยอะนะมึง
นี่ ลูกค้ามันต้อง ต้อง F แล้วปะ
เยอะนะมึง
ราคาลูกรีวิวเหลือแค่ หนึ่งหกเองนะลูกค้าดูสิงานน่ารักหวานกรุบ
หอมนะเนี่ยดูไง
<laughs> หอมนะดมสิ
เร็วๆอย่าช้าบอกว่าเยอะ ก็สับสนอยู่
เอาเอาไปไม่ถูกเอา
<laughs> เอาเอา
กินเวลากินเวลาไปสามชั่วโมง
<laughs> ทั้งสองคนด้วยหมุนกันอยู่นั่นน่ะ
เอา
เออ นั่นแหละ
อ่านี่เจอถูกแล
อ๋อ อื้
ว
มมีอันนี้ด้วยพี่
สุดท้ายก็เป็นไปได้
พี่ก็นึกว่าตรงนี้ไง <laughs> ตรงนี้ไง
<laughs>
นี่ไงมันมี
ลูกค้าน่ารัก งานแบบแซ่บๆโซก้นโซก้น
งง เจออุ้ยปลาหมึกมาอีกแล้ว
ปลาหมึกปลาหมึก
ใส่ปลาหมึกหน่อย เนี่ยปลาหมึก
นี่
เล็กๆ
แบบสีขาวสีดำสีพื้นนี่หมดเลยนะลูกค้า ดูสิ อ่าถ้าแบบพี่เขาขึ้นหุ่นให้ก็จะเห็นนะว่าแบบเป็นยังไง
เมื่อใส่เลยอันนี้เมื่อใส่เลย พี่วอน
นี่ค่ะ
จะโดน
วันพีซ
เท่าไหร่คะ
ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ
ลูกรีวิวอ่ะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทนะแม่ อยาก F รีบ F เลยค่ะ บอกเลยว่าฉ่ำมากมีทั้ง one piece two piece นะคะ แล้วก็เราขึ้นป้ายให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ลายสวยมากแล้วก็ไป adapt จับคู่กันเอาเนาะลูกค้า ไปจับจับคู่กันนะแม่
อันนี้สวย
นี่ไงเราก็เอามาคู่กันก็ได้
เฮ้ยไม่ละ
เนี่ยลูกค้า ไป
ให้บอดให้บอดไป
นี่สีขาว สีขาวค่ะ
ชุดหนึ่งมีชุด สวยนะเนี่ย
ลายแบบสวยๆลูกค้าบิกินงบิกินี่
ไม่ตีแล้ว
บอสทำไมใส่คล่องอะบอส
โชว์ไปเลยแปะ
ดูใส่บ่อยพี่ ใส่บ่อย
เฮ้ยนี่แปะ
ค่าส่งเท่าไหร่คะ
ไป
ค่าส่ง
ค่าส่งสมุยประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยลูกค้าไม่เกินนะ
แม่
ลูกรีวิวลดไปสองร้อยนะลูกค้า
มันเจิ ง มันเจิงต้องตาม อย่าเดี๋ยวนะลูกค้าไม่ F เดี๋ยวไปแย่งกันในในแชท
อ่าตรงรีบแอปเลยลูกค้าช้าไม่ได้เลย
ดู โคตรเจิงลูกค้าจึงตึงดูสวยมาก
นี่ไอตัวตัวนี้
สีชมพูม่วงจ้ะแม่
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราน่าจะต้องขอส่งพรุ่งนี้ไหมคะพี่หรือว่าต้องถ่ายรูปไหม
อันนี้เหรอคะยังได้อยู่ค่ะน่าจะทันนะ
เฮ้ยกลับด้านกลับด้านอัน
สามโมงครึ่ง
อ่ะ
นี้ข้างล่าง
ไปถ่าย
ถ้า
ข้างล่างอันนี้
ต้องถ่าย
ถ่ายรีวิวป่ะ
พี่เปิ้ลเขาจะถ่าย
ถ่ายเหรอ
น่าจะถ่ายแหละ
อ่านนะขอถ้าถ้าลูกรีวิวหนูขออนุญาตส่งพรุ่ง
อ๋อถ้าถ่าย
ยัง
นี้นะคะ นี่ไงนี่ไงอ่ะจับจับจับเอามานี่
มีเดรสสาวอวบไหมคะ
มีจ้า
มีค่ะลูกค้า
ขะไซก็มี
มีจ้ะมีจ้ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เป็นคาตอนก็มี มีหมดครับผม ที่นี่มีทุกอย่างครับผม
มีทุกอย่างค่ะลูกค้า
ขอให้บอก
จริงๆแล้วมันคือแว่นตา
อุ้ยสวยนี่สวยเฮ้ย
นี่ลูกค้า แล้วก็ใส่กางเกง สวย ไปจับคู่จับเซตกันไอเองกันได้เลยเนาะลูกค้า มีสีพื้น ลายดอก
อืม
ลายสวย
นี่ ใส่หุ่น
ๆ เอาหุ่นตัวเล็กๆอะพี่
เอาจริงๆเออ
เอาหุ่นตัวเล็กๆอะ
พรุ่งนี้
ไม่ไม่พอ
ถ่ายไหม แค่บอกว่าถ่ายอยู่นะ
อุ้ย
นี่ลูกค้าสวย
เมื่อกี้อยู่ไหนไปอืม อืม
นี่
อืมซีเกิน
เซ็กซี่เกิน <laughs> พ่อค้าบอกเซ็กซี่เกิน ลูกค้า เอาเถอะ แซ่บมาก มีแบบคละๆกันไปด้วย แล้วก็อุ้ยน่ารักลูกค้าเนี่ย โชว์ข้างๆนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างๆก็จะเซ็กซี่หน่อยๆ ไป
สวยเลยดีเนี่ยสวยมาก
อุ้ยขอโทษ ตั้งใจ
กางเกงตัวใหญ่มาก
นี่ลูกค้า อ่ะ
มาอีกแล้วเนี่ยสวยมาก ไป
นี่ต้องแบบสีอย่างนี้เท่านั้นพี่
เฮ้ยนี่ได้นี่ไป
ไหน ไหนลองใส่ให้ดูสิ
ไปไปใส่หุ่นหน่อย
ใส่ให้ลูกค้าดูสิ
บอสจะเบี้ยวนะบอส
ไอ้
ดูเบี้ยวเบี้ยวนะ
ก็ไม่ค่อยฝึก
ไม่ค่อยได้ใส่พี่
ไม่ค่อยใส่ในหุ่นพี่ปกติใส่เอง
อืม
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่พี่ นี่นี่ไม่ใช่กลับดานแล้วไอ้แม่มึงอ่ะคือ
อะไรทะเลาะทะเลาะอะไรกันวะ
เออเนี่ย
กลับด้านนะ เข้าใจไหม
ไปนู่นเลย
ลูกค้าสวยมาก เดี๋ยวหนูเอาหาอะแดปก่อน ไหนนะกางเกง
อื ม อืม
นี่ลูกค้า
โหล
นี่คืออะไรโอ้ยอันนี้ไซส์ใหญ่
นี่สวยมาก
นี่ คือได้เลยสีแดงกับลายเสืออะไรอย่างนี้ลูกค้า เอาไหนนะ เอาทางไหนปะ อ่ะ นี่ ได้เลยง่ายๆเลยลูกค้าในแบบในรูปนี่คือแบบจับอะแดปกันได้เลยค่ะ แสบๆ นี่
มีวันพีชก็ตัวไอ้ทูพีช
แล้วก็
มีหมดเลยเป็นเสร็จมันก็มี
เป็นบรา สวย
อืม
นี่ค่ะ เฮ้ย นี่ไง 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 พี่ถือก่อน เอาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่
อยู่ไหน นี่ กระมู กระมู พี่ทำคือกลับด้านค่ะพี่
อ้าว อุ้ย ไปไปมัดอีกทีนึง
สมัคร สมัคร
ไป
สมัครบอกเลย
บอสบอสสาว
อะไรกัน
เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้นี่สวยนี่สวย
โอ้สีแดงสวยมาก
อันนี้สวย นี่สวย
อุ้ย
อันนี้สวย อันนี้สวย เซ็กซี่ซีมาลามาก
อืม
ได้เซ็กซี่มากแม่ ดูจึ้งทำถึงนะคะแม่ รีบ F ก็เลยค่ะ ยังไม่มีลูกค้ารับเนาะ ถ้ารับแล้วก็คือต้องไปรุ้นกันเองต่อนะจ๊ะแม่ อันนี้หนูเปิดให้เลย
สวยมากแม่
แล้วก็ราคาน่ารักค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับลูกรีวิวค่ะ
หนาร้อนแล้วจ้าสงกรานต์ใกล้จะมาถึงแล้ว
นี่ ใช่ลูกค้าจะสงกรานต์แล้วยังไงเขาก็ต้องใส่ข้างในกันเนาะ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเล่นน้ำจริงจังก็ยังไงก็ต้องใส่ข้างในอ่ะลูกค้า
ถ่ายรูป
แต่ถ้า
เขาเอาไปถ่ายรูป
ใช่แค่ถ่ายรูปพอ เนี่ยซื้อไปใส่สงกรานต์เนี่ยสามปีอ่ะลูกค้า <laughs> สามปีก็ใส่ไม่หมด ผมบอกเลยซื้อไปใส่ทุกวัน นี่ใส่ก็ได้
ว่ายน้ำทั้งปีอ่ะ
เออ ว่ายน้ำทั้งปีไปเลย อันนี้ก็สวย
เนี่ยป้อนเก่งอยู่นี่
เอาไว้ฝั่งนั้นแหละเดี๋ยวเดินไปหา
เออหนึ่งเก่ง
โอ้หนูก็ลาย
ไม่ได้ปะ
ไม่เห็นเลย
ได้
สวยมากลูกค้า
ไม่ได้
รีบ กางเกงค่ะ นี่อะแดปกันได้เนี่ย เห็นป้าลูกค้า ใส่ข้างใน
บอส
เลิศ
ผู้ชายนะผู้ชาย
ยกยกเอาจริงจังเลยเอาจริงจริง
ใส่ได้
อ๋อนี่แล้ว
เขาเข้าเทียมแล้ว
ใช่ มันสับ มันแซบ <laughs> นี่ลูกค้าน่ารัก
เล่นไหล
นี่นี่นี่พี่ถือเอาโยนทำไมล่ะ
ได้แล้ว นี่หนูนี่
ลูกค้า สวยนะแม่
วัด
ใครที่แบบไม่ชอบแบบโปรมากอ่ะ ก็คือแบบอย่างเงี้ย แล้วก็กางเกงสีดำอะแดปแบบในถุงได้เลย คือแบบมีเยอะมาก พี่อันนั้นมันกางเกง
ได้เหรอ
กางเกงไม่ใช่หรอ เออบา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 
อ่ะ
<laughs> ช่วยด้วย นี่ลูกค้าน่ารัก พี่พักเอาหนูก็กางเกงว่ะ นี่ลูกค้าแบบจึ้งแป๊บหนึ่งนะ จะขอจับมันก่อน แม่ นี่แหละที่จริงใจเดินไปไหนใครต้องค้นหาต้องมอง คือเลิศ โคตรเลิศโคตรปัว
นี่
ใส่แบบสว่างสว่างไว้ก่อนเลยแม่
แปะ เออแปะแปะบอด
ก้นออกนะ
เอามาทำไม
ก้นออกนะ แปลกๆนะ
สี สวยมากนะ
ใช่ลูกค้ามีแบบ หลากหลายประเภทกันไปหุยอันเนี้ยสวยมาก
ไอ้หนวดจะแปลกๆนะไอ้หนวด
นี่
ไอ้หนวด
ใช่เลย
นี่ลูกค้าสวยนะคะ มีงานแบบ
ไปนู่นเลยกลางๆ
คละคละกันไปนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ลูกค้าเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะลูกค้าไปอะแดปกันได้เลยเนาะบอกเลยว่าในหนึ่งลูกเนี่ยคือคุ้มมาก
เอา บอลเลยเอาลูกๆหลบไปตัวแม่จะเข้าแล้ว เอาลูกๆหลบไปตัวแม่จะเข้าแล้ว
ตัวแรงตัวแรง
ตัวแรงเหรอ เห็นป้าลูกค้า
วันนี้เปิดรีวิวเดรสสาวอวบไหมคะ
ไม่ได้รีจ้า
เดรส
ต้องรอเจฮะ
เยอะมาก
ตัวแรงตัวแรงเด่นกับเขาเพื่อน
เป็นตัวมัม
<laughs>
ตัวแรด ตัวเจ๊ ชอบมาก อันนี้คือผลงานของพี่ๆนะคะ
เจ๊มาเอง
หนูไม่เกี่ยวนะ
ของไอ้ของไอ้หนวดครับของไอ้หนวด
นี่ลูกค้า ของไอ้หนวด เออ
<laughs>
ลูกค้าสวยมาก
สวย
ดูดิ ในหนึ่งลูกคือแบบมีทั้งสีทั้งลายนะคะ แล้วก็ปนๆกันไป ไม่ว่าจะเป็นแซบน่ารักนะคะ เรียบร้อย มีหมดเลยลูกค้า ผ้าดีแน่นอน
อืมเห็น
งานแบรนด์ก็มีนะคะลูกค้าปนๆกันไปเนาะ
ชุดเว้ย
หนูอาจจะยังไม่ได้เปิดแบบให้ดู แต่ว่า เนี่ย คือให้ดูทรงมันเนาะเอาฟริว
เดี๋ยวมัดให้นะลูกค้าเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเราจับแล้วก็แยกถ่ายมัดให้ ที่ดูได้ ตาลายมาก ตอนนี้สวยมากลูกค้า เอฟเถอะพันหก
สรุปจะครบ
เอาเอ
คือ
ทุกตัวแล้วบอส
ฟไปแล้ว
สรุปใส่ได้ทุกตัว
นี่ อันนี้เป็นวันพีซค่ะลูกค้า เออ ไม่ใช่ เป็นเสื้อ เป็นเสื้อ
มาบอดบอด อันนี้อ่ะ
ลูกค้าสวยมาก เนี่ย นี่ค่ะ
ใจไปเปล่า
แปลเป็นแบบ อะแดปกันเป็นเซตอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ
ขอบคุณฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนี่นี่นี่ อันนี้คือเสื้อเหรอเอาแป๊บนึงจะหยิบกางเกงให้เอาไปเถอะ อ่ะแป๊บนึงหนูเอาให้ดูก่อน อุ้ยเนี่ย ตัวแบบตัวชีตัวโรงคือสวยมากแม่ มันแบบ พอมันขึ้นหุ่นมันก็จะเห็นเนาะ
เบี้ยวเบี้ยว
ขึ้นหุ่นก็จะเห็นว่ามันสวยจึ้งขนาดไหนนะแม่
อืม
นี่ คือสวยมาก ไรดอกต้อนรับ summer หน้าร้อนของไทยแลนด์ค่ะลูกค้า
ในนาในหลังวะ อืม สวย
นี่ ลูกค้า สวยจึ้ง
อืม
ทำถึงมาก
โอ้ยนี่
เป็นบราค่ะลูกค้า มีทั้งบราทั้งกางเกงบราบนบราล่างนะคะ หรือว่าจะเป็นอาเสื้อทรงเรียบร้อยนะคะ วันพีซมีหมดเลยลูกค้า มีคราคากันไปนะคะ ไปลุ้นกันได้เลย แต่รูปรีวิวแอดมินเปิดให้ดูทุกลูกแล้วจ้ะแม่
มันแน่นเกินบางที
ใส่ไม่ได้กางเกงตัวเล็กเกิน
เย็นนี่พี่ ตกประมาณมันก็ครับเดี๋ยวจะออกเนี่ย
นี่ อันนี้ก็คือ สว่างจางลูกค้าสวยมาก พอขึ้นหุ่นเราก็จะเห็นแบบมันชัดขึ้นลูกค้าแบบสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือไป adapt กันได้เลยลูกค้า นี่ สวยมาก ไปกันต่อ เยอะไม่ไหว ตอกตาฮานนี่ไงพี่ หนูเจอเซตแล้ว
เออนี่ไงกางเกงกับเสื้อ ให้เลย
เซตที่ดี เนี่ยเห็นป่ะอย่างเงี้ยก็ได้
เฮ้ย อันนี้อะไรวะ
ง่ายๆอันนี้เป็นแบบแป๊บนึงขอดูก่อน
ปลาหมึกสดแน่ๆว้าว
แป๊บนึง
ว้าว
พี่ถืออย่างนี้
เออ
แต่ก็แบบนี้
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ
ใช่ มันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร พี่ถือพี่ถือแบบนี้หน่อย แบบนี้ อ่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูกค้า แล้วก็จะเป็นผูกข้างๆแบบนี้ค่ะ
มัดคอเลย
ลูกค้าก็ตามไปเลยแล้วอันนี้ก็ไปข้างหลังก็จะเป็นเซ็กซี่เลย
เฮ้ยตัวนี้เซ็กซี่
ประมาณนี้
อ่ะใส่คุณ
จะเอาอันยากๆไปให้ใส่เลย
ดูดิลูกค้ามือหนึ่งมือหนึ่งมีหมดเลยนะ แบบ
นี่ไป
ราคาขึ้นไปนะคะ ลูกค้า เฮ้ยอันนี้สวย
แล้วก็ขยันหาของยากให้ใส่ด้วยนะ
อันนี้สวยเนี่ยเอาไปถ่ายด้วยกัน ไปถ่ายด้วยกัน เอาไปจับเซตกันเองได้เลยนะคะ อันนี้ของอะไรเอ่ย ชีนไหม ไม่ใช่
อืม อันนี้มันเจอนะ อันนู้นก็ได้นะเนาะ
นี่ เซตกับกางเกง สีเขียว น่ารักมาก
เจอชุดมันละ
กินมัน โอ้ยปลาหมึกเยอะมากเลยเนี่ย
กินได้เลยอ่ะปลาหมึกอ่ะ
ปลาหมึกเยอะมาก นี่ลูกค้าป้ายก็ยังอยู่เลย
ใช่อ่า
ไม่ใช่
บรา ว้าว
ไม่มันลายนี่เลย
แบบนี้ค่ะลูกค้า เซ็กซี่นะแม่
ฮัลโหลอันนี้อะไรข้างล่างอะไรข้างหน้า
สีพงสีพื้นคือแบบ
อันนั้นข้างหน้าข้างบนเออ
คล้าๆกันเลยนะคะ มีกางเกงเอาไป adapt กันได้เลยลูกค้า จริงๆหนูบอกเลยว่าแบบแค่ได้บาร์ก็คือคุ้มแล้วอะบางทีคนเอาไปแบบไม่ได้ไปว่ายน้ำแต่ใส่แบบเล่นสงกรานต์อะไรเงี้ยแซ่บๆกับเสื้อสีขาวข้างในอะไรอย่างงี้เนาะ
ปลาหมึกเพียบเลย
ก็คือแซ่บเลยแม่
เบี้ยวเบี้ยว
ปลาหมึกเพียบเลย
อย่ารอช้าค่ะ
เบี้ยว
รูปรีวิวยังไม่มีคนรับนะ ถ้าสมมติสนใจรับแจ้งได้เลยนะคะ
อุ้ยสวยนะ
อึ๊บ
อืม
นี่ นี่นี่อะ เอาแบบได้ นี่ อันนี้จะเป็นแบบนี้ก็ได้
นี่
หรือเป็นกางเกงแบบกับกางเกงลายก็ได้นะคะ ลูกค้าได้หมดเลย มันแบบ ไป adapt กัน เนี่ย
ไปอย่างนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยดูสิ ถูกแล้วถูกแล้วแบบนั้นแหละ นี่ลูกค้า รูปมันสวย
อันนี้ก็สวยนะ
สีแดง
หรือผูกแบบมั่วๆใช่ไหม
ไอ ไอ้ตรงเนี้ยผมจำไม่ได้ว่ามันต้องมันไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันต้องไปผูกตรงไหน
จำไม่ได้ด้วย มึงจำไม่ได้
เคยใส่ เคยใส่อยู่หนูบอกแล้วเคยใส่อยู่
แต่จำไม่ได้อะจำไม่ได้
แต่จำไม่ได้ว่ามันต้องไปผูกตรงไหน
พี่บอสมานี่เร็วเจอไซส์พี่แล้วเนี่ย เร็ว มาทำให้ทำถึงให้ลูกค้าเห็นหน่อย
เกิดแล้วนะบอสดังแล้วนะ
เนี่ยลูกค้าสวยมาก
เร็ว ดังแล้วนะ
เดี๋ยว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 มาถึงคนเรียกไอ้หนวดไอ้หนวดไปไหนไอ้หนวดไปไหน
อยากเกิดเปิดก่อนลูกค้า
เจอตัวอะไรไหม
อยากเกิดเปิดกระสอบก่อน เนี่ย เอาไป adapt ได้เลย กับกางเกงกางเกงเสื้อเสื้อ
ก็พี่ก็ไปผูกที่เดียวกับผมอ่ะ
กางเกงลูกค้ายางแบบใช้ได้หมดเลยนะ นี่
ใส่ตรงไหนก็ได้
ลายดอกไม้จาก Flower สวยมากแม่
น่าจะใช่ป่ะ
มีหมดเลย หมดแล้วค่ะลูกค้าเดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างงานกันนะคะ แป๊บนึงนะลูกค้า
น่าจะพันคอพี่ หรือว่า
ขาดอากาศหายใจพอดีพี่
เออ หนูชอบความพยายามพี่ๆช่วยแบบเอาไปไลฟ์มากเลยอ่ะแม่ มาค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูกันนะคะ ว่าตัวอย่างมีประมาณไหนบ้างนะคะ แต่ว่าอาเซตนี้นะคะ ลูกค้าประมาณ สี่ร้อย ตัวเลยค่ะ ลูกค้าประมาณ สี่ร้อย ตัวเลยนะคะ ก็คือไปคลาค้ากันนะคะว่าเป็น ได้งานไหนแบบไหนได้นะคะ วันนี้มีเปิดรีวิวอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วเนาะลูกค้าวันนี้ยังไม่เปิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ นี่เนาะลูกค้า มีแบบหลาย ๆ แบบลูกค้าก็เอาไป adapt อันเองได้เลยหนูอาจจะไม่ได้ขึ้นงานทุกตัวนะคะ ลูกค้าก็ขึ้นให้ดูเป็นบางงานนะคะ ว่าแบบสวยมากพอใส่มาแล้วสวยมาก
เอานะ
นี่ลูกค้า สวยมากลามูมากเลยนะคะ มีประมาณ สี่ร้อย ตัวนะคะ ตัวนี้เป็นป้าย S เอส ดี เนาะอ่าเป็นป้าย เอส ดี นะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจนะคะ ลูกนี้นะคะ ลูกรีวิวเนาะ เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ จากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถ F มาได้เลยนะคะ ย้อนหลังหรือว่าสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ เอส ดี มะพร้าวค่ะ ชุดว่ายน้ำค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ